สวัสดีแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนครับ ถ้าชอบปีศาจแดงฝากช่องผีแดงของเราด้วยครับ ช่องของเราจะมีข่าวแมนยูและมีไฮไลท์ฟุตบอลของแมนยูมาฝากทุกคนกันอย่างแน่นอนครับ เหยี่ยวข่าวอิตาลีชื่อดังอัปเดตความคืบหน้าดีลแมนยูกับซานโช่ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังจากอิตาลีออกมาเผยความคืบหน้าดีลระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับ เจดอน ซานโช่ มิดฟิลด์ดาวรุ่งของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ โดยระบุว่าการเจรจาของทั้งสองฝ่ายมีความคืบหน้าไปมากแล้ว และคาดว่าจะปิดดีลได้ในไม่ช้านี้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าดอร์ทมุนด์ตกลงขายซานโช่ให้กับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว โดยค่าตัวของนักเตะเสือเหลืองยังคงยืนกรานว่าต้องจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรราว สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ขาดตัวไม่มีลดราคา ซึ่งปีศาจแดงก็พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนดังกล่าว แต่ขอแบ่งจ่ายเป็นงวดงวด โดยพร้อมที่จะจ่ายเงินงวดแรกจำนวน เจ็ดสิบ ล้านยูโร ราว สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ให้กับดอร์ทมุนด์ จากนั้นจะแบ่งจ่ายออกไปสองงวดจำนวน สามสิบ ล้านยูโร ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และงวดสุดท้ายอีก ยี่สิบ ล้านยูโร ราว เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาท ภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ กระทั่งล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวที่น่าเชื่อถือจากสกายอิตาเลียสื่อดังของอิตาลี ออกโรงทวิตตอกย้ำข่าวดังกล่าวโดยระบุว่าการเจรจาของแมนยูไนเต็ดกับดอร์ทมุนด์ มีความคืบหน้าไปมากแล้วและกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย โดยที่ปีศาจแดง ต้องการที่จะใช้เงื่อนไขเพิ่มเติม โดยแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดและหากไม่มีอะไรผิดพลาดซานโช่ จะเซ็นสัญญาถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ขอขอบคุณที่ชมคลิปของเราจนจบ เสียงอาจจะไม่ได้ฟังหรือมีเสียงรบกวนต้องขออภัยกันด้วยครับ สวัสดีครับ